ครับพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกับเส้นหลังผิวใหญ่หรือเส้นหลังศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อมึงไม่โคหน่อยพี่น้อง ขั้นหน่อยเดียวเลยพี่น้อง ขี่เพิ่น หน่อยเดียวพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องมีใบมีดพร้อมพี่น้อง ใบมีดไว้ดันดินพี่น้องเบิ่ง อ่าขอทาขนาด เท่ว่าซั่นเนาะติดกระจกเท่ว่าซั่น ก็นะ พี่น้องขั้นน้อยเดียวได้พี่น้อง เดี๋ยวเห็นงานดีพี่น้อง นะครับช่วงล่าง เก๋งสติกเกอร์เนาะพี่น้องเนาะ ขอทา อ่าเป็นโคมัสุนะพี่น้อง โคมัสุ เนาะโตขึ้นหนูจะเป็น พี ซี ก่อนเนาะ โตขึ้นจะเป็น พี ซี สองร้อยกันเนาะ อ่าคนที่จะติดเกอร์ขอใจติดเนาะพี่น้องเนาะ พี ซี เจ็ดสิบแปด ยู เอส ว่าซั่น นะพี่น้อง โคมัสุใช้งานดีเนาะพี่น้องเนาะ